สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนน้อง Ava ด้วยนะคะ วันนี้
You stink.
หืมยูนั่นแหละ มาบอกว่ามันมีมีกลิ่นไม่ดี
She does.
No, you are
We both are.
<laughs> No.
We both are. Your armpits stink and my hair stink.
You นั่นแหละ ไม่ say อย่างนั้นนะลูก ไม่ not nice.
I know, but you call me stinky.
Not on
You call me stinky.
<laughs> not not on the camera.
You you call me stinky.
No, not not
Yes, you did. You call me. You call me stinky.
not on the camera, sweetie. It's not nice. พอดีเขาไม่สระผม <laughs> ดาก็เลยบอกว่า โอ้โหกลิ่น เอาไม่อยู่ ก็วันนี้ก็อัปเดตนะคะ เพราะวันนี้ก็วันอังเอ่อวันเสาร์นะคะ น้อง Ava ก็หยุดนะคะสรุปก็มีลูกค้าสองคนนะคะ คนแรกก็เป็นผู้ชายทำงานนะคะ มานวดผ่อนคลาย แล้วก็ดาก็แก้เส้นให้ด้วย แล้วก็มีพี่เพชรนะคะ พี่เพชรก็มาแก้เส้นนะคะ ก็เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็ก็คือหลังจากนี้ก็คือยังไม่มีเออ sweetie ยังไม่มี book นะคะ ก็เลยกะว่าดาจะกลับเข้าบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มี book คือเงียบ เพื่อนถามเหมือนกันนะคะ เพื่อนที่สโตนถามว่าเอ่อยุ่งไหมมีลูกค้าไหม คือที่นั่นก็คงจะเงียบเหมือนกันนะคะ แล้วอากาศครึ้มๆ คือเดี๋ยวนี้คนเขาไปข้างนอกกันนะคะ คนมีครอบครัวเขาไปเจอเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยู่เขา spend time กับครอบครัวนะคะเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าจะมีก็พรุ่งนี้อาจจะสักสองสามคนนะจะมีนะคะ เดี๋ยวดาก็จะ standby เหมือนเดิมพรุ่งนี้ Did you draw your
Mushroom, yeah.
yeah have you finished it? Mm.
I got the pen all on it.
Do you want to do more?
Yeah, because I think I don't think it's best to do it sideways.
Mm.
It looks a bit like awful. It's like
I think it do like that way. พอดีเขา วาดภาพ
I think it's best to like put it straight and
วาดภาพประกวด นะคะภายในหนึ่งเดือน
and make it not realistic.
ก็คงคือจะ ส่งน่าจะส่งภายในวันศุกร์นี้
Realistic is so hard. Mommy, did you know?
เออศุกร์หน้าศุกร์หน้า
Did you know realistic is so hard that you won't even believe it?
Yeah.
So hard. I I bet no one in the world world can can draw draw our curtains,
อืม
which are like so hard, and I have to draw exactly like it.
อือฮึ อือฮึ
You guys can't do that.
โอเค เดี๋ยว you June อันนี้ก็ ต้อง
I'm going next.
ทั้งเดือน
I can't breathe.
July ก็
I can't breathe.
เนี่ย from this day is your holiday, sweetie.
So how many days?
Twenty-first July.
How many days?
For เอ่อ
Okay, so,
สองสี่
Mommy, I'm gonna have to.
ห้าหก six week.
So, Mommy, I need to know how many days.
สองสี่หกเจ็ดสองสี่ เจ็ดสาม
Stop, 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 stop. Let me count, let me, it's, it's my school.
โอเค ต้องขออภัยนะคะ พอดีมีมีตัวป่วนมาด้วย
Okay, so what day is it today?
Today is the yeah seven.
It's the seventh. One, two, three, four, five.
อืมโหเงียบนะคะ ที่นี่ร้านเงียบนะคะ แต่ว่าถามว่าทั้งอาทิตย์นี้ได้เท่าไหร่นะคะ ได้กี่คน ถือว่าโอเคนะคะถือว่า เมื่อวานนี้ได้หนึ่งสี่คนนะคะสี่คน
Forty-six days.
อื ม
Wait, can I count them too? Yeah. So it's forty-six. Wait, do, Mommy, do I count them?
หนึ่งสองสามสี่ห้า
Mommy,
yes
do I count them?
no no no
So that's mean forty-five days.
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
forty-five days!
สามสิบสี่
forty-five days!
อืมสิบสี่คนแล้วนะคะ
It looks so oral.
ถ้าพรุ่งนี้มาทำอีกวันหนึ่งก็นะคะ ก็จะโอเค คืออาทิตย์นี้ก็โอเคก็คือถือว่าสุดยอดนะคะ อาทิตย์ละสิบกว่าคนนะคะสิบสี่สิบห้าคน เดี๋ยวตีเป็นเงินไทย เงินไทยร้อยยี่สิบ
Mommy, do you know Nanny?
Yeah.
When is she gonna play Roblox?
Uh, you got your own, sweetie.
Look. I need to
Okay.
Where?
We'll sort it out later.
Uh, guys, did you know I don't really have that proper, like proper colors now?
หกร้อยกว่าปอนด์แล้วคุณ คุณอืมหกร้อยสามสิบเบอ no not nice ตกอาทิตย์ละสองหมื่นแปดนะคะ โอ้โห เยอะนะคะ แล้วก็แต่ว่าต้องจ่ายค่าเขาเรียกว่าอะไร ค่าเช่าด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย ถือว่าปังนะคะ หลังจากที่ดาลงคลิป เขาเรียกว่าลงคลิปแล้วก็ใส่แปะลิงก์นะคะ เป็นเว็บไซต์นะคะ ถ้าใครอยากทำ ถ้ามีเอ่อมีเจ้าของกิจการหรือว่ามีขายอะไรเงี้ย ก็ทำได้นะคะ แปะลิงก์เว็บไซต์หรือว่านะคะ ข้อมูลส่วนตัวอยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ด้านล่าง วิดีโอของเราเนี่ย เราก็สามารถ ผลักดัน เอ ไอ เขาผลักดัน ร้านเราได้นะคะ นี่ก็เป็นคือผลตอบรับดีนะคะ
Mommy,
Yeah
I love you.
I love you too.
I want to sleep right here
อืม
next to you.
เขานอนตื่นสายนะคะ เมื่อเช้าเนี้ยนอนถึงแปดโมง ครึ่งเลยอ่ะ
I had a really good dream last night.
อื ม
It was about Christmas,
อ๋ อ
and and my mom had like like all the money,
อื ม
like like infinity.
โอ้เขาบอกว่าฝันดีนะคะ ฝันว่าเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ ว่าฝันว่ามัมมี่มีเงินเยอะ
Can I not tell them my dream?
อืม no cannot cannot
She mean.
อืม yes <laughs> ไม่เห็นต้องเล่าเลยลูก
I can't get up.
โอเค I get up.
<laughs> I just I just wanted to make you look closer.
เออ เจ็บ Can you step on my my back please please before we going please
No. If you give me extra
You have ten pound anyway. How much how much you want?
Another one pound.
Another one pound why?
Another one pound Robux.
โอเค
Okay.
เดี๋ยวจะให้เขาไปเหยียบนะคะ เดี๋ยวดาจะให้เขาเหยียบเพราะว่ามันต้องเหยียบ มันต้อง คือมันต้องนวด นะคะ
If, if I if I step on your dog, then one Robux.
อืม โอ เค
Which is eighty Robux, which is one pound.
คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือ อย่างที่ เพราะว่าดาติดตามอาจารย์เสกสรรมานะคะ อาจารย์เสกสรรปัน YouTube แล้วคราวนี้ก็ ก็เลยอาจารย์ก็แนะนำมาบอกว่าถ้าเรายังไม่ผ่านรายได้ใน
Mm.
YouTube อะไรเงี้ย เราก็สามารถขายของได้นะคะ ขายของแปะลิงก์หรือว่าคอมเมนต์แล้วก็พินได้นะคะ เราก็สามารถทำให้เรามีรายได้เข้ามา ไม่จำเป็นว่าต้องพึ่งแต่ค่าโฆษณาที่ YouTube หรือยอดวิวนะคะ ของดายอดวิวน้อยมาก แต่ละคลิปนะคะ ยอดวิวน้อยมากยอยน้อย มากเลย
I can't get out.
นะคะก็เลย แต่ก็เลยลองทำดูแล้วแต่ว่าที่ร้านปังนะคะ ก็คือสิบกว่าคนนะคะ ทุกอาทิตย์สิบกว่าสิบกว่าทุกอาทิตย์นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ก็เลยโอ้เป็นอะไรที่ดีนะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็เราสู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วคลิปนี้ดาก็อาจจะไม่มีอะไรเยอะแยะ เพราะว่าจะมีคนมาป่วนด้วยนะคะ มีคนมาป่วนเนี่ย มีน้อง Ava มาป่วน
Stop.
เอออยู่นั่นแหละนะคะ
You're not that.
อยู่นั่นแหละ
You're not that.
อยู่นั่นแหละ
You're not that.
อยู่นั่นแหละ
You're not.
มีคนมาป่วนนะคะเออ
You're not that. You're not that. No, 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 no.
สรุปโอเคเอ่อเพราะว่ามีคนมาป่วนด้วยนะคะ เดี๋ยวดาจะจะรีบ
Mommy?
ทำนู่นทำนี่แล้วก็ให้เขาสเต็ปเหยียบหลังให้ ก่อน เพราะว่า
Mommy, I don't think I'm able, <laughs> I don't think I'm able to come out.
ปวดจริงๆ ปวดนะคะ ปวด โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ สู้ไปด้วยกันนะอยู่กับลมหายใจเข้าออก ปฏิบัติให้ได้มากๆนะคะ เพื่อการหลุดพ้น
I can't
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังลูก สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ